เอาเลยครับ วันนี้ก็กลับมาพบผมอีกเช่นเคยนะครับ แกปจากช่อง HopesGaming วันนี้เราอยู่กับหยาน เพื่อนเราเล่นเป็นซานิสป่าเนาะฝั่งโน้น damage เวทหนักๆหนาๆเดี๋ยวผมออกรองเท้ากันซีซีแล้วขึ้นเจาะเล็กแล้วผมจะออกทอยเลยเนาะหรือไม่ก็อาจจะขึ้นเบลไว้ก่อนก็ได้แล้วออก spear รอง ต้นเกมเรายังไม่ต้องไป trade อะไรมากกับลิกเตอร์นะ ตัวเรามันสู้ยาก ลิกเตอร์ไม่โผล่อ่ะโผล่แล้วโผล่แล้วนึกว่าอยู่ buff แดง นั่นแน่เห็นไหมเห็นไหมตัวเรามันยัง cooldown นานอยู่กับต้นเกมเนาะ ผมเช็คแดงก่อน อยู่แดงอยู่แดงอยู่ ต้นเกมเราเล่น safe safe ไปก่อนเนาะสำหรับหยาน พลังแฝงผมก็เล่นประมาณนี้เนาะพลังแฝงนี้ ส่วน rune เป็น ผมเอาถ้าเล่นหยานผมจะ เล่นเป็น rune เจาะร้อยให้คิใช่เจาะร้อยให้คิเจาะร้อยให้คิเฮ้ย <laughs> ลิกเตอร์ไปเติมแล้วเหรอสบายแล้ว ต้นเกมก็เอาเรื่องแล้วลิกเตอร์ เอ้ยแล้วเดี๋ยว แล้วตรงกลางใครตาย3กว่าตัวคืออะไร อย่างวะ ป่าตายอ๋อเมด ป่าฮะตอนนี้ตายได้ไง โดนถุงป่าเพื่อน โอ้แล้วต้นเกมเรายังเปรียวซาไม่ค่อยได้แต่เราก็ต้องเล่นให้ได้ เอ้ยโอ้โห โอ้เราทำอะไรลิกเตอร์ไม่เข้าเลยว่ะ เฮ้ยเพื่อนจะเอาก็เอาให้สุดอย่าโลเล โอ้โหตัวเขายังเลดเลย อิลูเมียอิลูเมียนิดเดียวอิลูเมียอีกนิดนึงนิดนึงนิดนึง เขายังรู้สึกดีขึ้นมาหน่อย <laughs> โอ้ยแล้วซานิสมันไล่ยากด้วยนะ ซานิสมันตัวไล่ยากด้วย ไม่เป็นไร ยังดีอิลูเมียยัง shutdown เอาเงินคืนมาได้เนาะ ตาย โอ้แต่วีล่าแผ่นนี้ก็ ผมว่าวีล่าแผ่นนี้เล่นคู่อ่ะพวกแก๊กก็ดีเหมือนกันนะแก๊กหรือพวกเทอะไรเงี้ยแบบไถมาวีล่าจุ๊บต่อเชนซีซีรัวๆเนี่ย เชียงให้ไม่ต้องกลัวเจ๊เอ๋ไม่เมโอเคลิกเตอร์โผล่ล่าง
A painting is like a window into the painter's mind.
ลิกเตอร์น่าจะอยู่นู่นนะน่าจะไม่ได้เดินขึ้นนะถ้าเดินขึ้นเขาคงอ้อมหน้าดูเลยมั้งเนี่ย ตรงนี้ เอ๊ะทำไมเขายืนอย่างงี้มีใครลงมาเติมหรือเปล่า เบล ขึ้นเบลรอเลยแล้วก็ออกสเปียร์รองเนาะ
Now, the others must be creating art on Blue Mountain.
ลูเมียใจเย็นลูก ว้าวไม่เอาตัวนี้ ตายแล้วตายแล้ว โอ้โห ไม่ได้ว่ะ โอ้โห ดีนึกป้อมตอนนี้เห็นไหมเพื่อนโอ้โหเปล่านี่ เอ้ยเครียดว่ะ <laughs> เครียดอีกแล้ว ไอเกมที่เล่นจาก Diamond ขึ้นมา Commander ก็เครียดเกมนี้เครียดอีก <laughs>
It's an entirely new
โอ้ ผมว่าเราฟาร์มดีกว่าเนาะ solo rank ผมว่าเราฟาร์มให้เรารวยตัวเรามีตังค์ก่อนดีกว่า แต่รู้สึกเหมือนตอนนี้เครื่องเริ่มร้อนแล้ว ไม่ใช่หมายถึงผมนะผมหมายถึงโทรศัพท์ผมมันเริ่มร้อนแล้ว <laughs> เรายังไม่ค่อยมี damage ต้นเกมอะ save ไปก่อน เก็บเลือดหลังป้อมแล้วก็ไปเลนกลางเลย เคลียร์เลนก่อนไหมเพื่อนเคลียร์เลนก่อนไหมเพื่อนอิลูเมียลงเคลียร์เลนแล้ว เราก็ต้องรับเลนให้เพื่อนให้อ๋ออิลูเมียสวยครับ เตอร์เอาอะไรมาเอาฟิกมา อีก wave หนึ่งเขาน่าจะกันไม่ได้นะ ถ้าเขากันเขาตายแน่หรือว่าเราตายวะ <laughs> ผมว่าเขาน่าจะเล่นในป้อมอ่ะผมยื้อคีบไป ไม่ดีกว่า ถ้าเขาเลิกการผมไปกลางดีกว่า มีใครลงมาไหมเนี่ยยังไม่มี flicker ว่ะเราอ่ะผมว่าวีล่าน่าจะซิ่งอ๋ออยู่บนอยู่บนอยู่บนเนียนได้เนียนได้เนียนได้ โอเคโอเคได้แล้วถอยได้แล้วถอย เรื่องเราไม่พร้อมเล่นเรามาเล่นหน้าป้อมแล้วหน่อยเนาะนี่เราเลื่อนหลังป้อมเรามาแล้ว ออกเบลแล้ว spear ลอง ตอนนี้น่าจะทำกลางให้งั้นเราก็ split ล่างต่อเลย เราต้องไปรีบบวกเขานะ เปิด ulti การซีซีไปก่อนเลยเฮ้ยโอ้โหแรงจังวะ <laughs> แรงจังอะ สวยซานิสสวย ผมก็ลืมดูเพื่อนเลยว่าเพื่อนลงมา
Now,
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ดีไม่ดีไม่ดีเพื่อนไม่ดีไม่ดีโอ้ไม่ดีไม่ดี ไม่ดี ไม่ดี เพื่อนโอ้โหกูปล่อยก็ได้ ไม่ดีไม่ดี เฮ้ย ดูแลไงเพื่อนเห็นกูไหมเนี่ย เฮ้ยโอ้โหมีเทลด้วย ไปดีกว่าเอ้าฟิกทำไมเนี่ย โชว์ช่ำโชว์ช่ำ
ศัตรูกำลังแอบโจมตีป้อมอยู่
ต้องปล่อยว่ะผมไปผมก็ตายไม่คุ้ม
All of them.
ตอนนี้เราซิ่งไปกลางๆก่อน เราต้องรีบซิ่งไปกลางๆก่อน เราต้อง หาตังค์อ่ะสนิทมาช่วยผมเคลียร์กลางเพื่อน สนิทไปล่าง เราไปบนแล้วกัน
No. This is not what I want.
ออกสเปียร์ลองโอมิอาร์มแล้วผมก็จะขึ้น ไม่ดาบแดงก็ดิบิเชอร์เนาะตัดเลือดตอนนี้ไม่ต้อง ไม่ได้มีตัวเทรดเลือดเท่าไหร่ เทลฟิก มาเพื่อนเพื่อนเพื่อนทำไมเพื่อนไปไหนกันหมด ป้อมตีกูป้อมตีกู เพนอยู่ไหน เพนอยู่ไหน <laughs> กูไปแล้วตอนนี้โชคดีเพื่อน เอ้ย เอ้ยเอ้ย โอ้ย หิวนักเหรอฮะ หิวนักใช่ไหม เฮ้ย เหนื่อยถอยเลย ไม่ไหววะ damage เวทแรงมาก โอ้ยถ้าไม่มี skill 2นี่สีโมงเท่งไปแล้วเนี่ยเรา
Not what I want.
กลาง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 
A painting is
อ๋อเขาไปล่างอีกเราไปบนก็ได้
the painter's mind.
ทอย เปียรองก็ได้นะเราเอาทอยมาเลยดีกว่า อาจจะไม่ออกโอมีนะผมอาจจะขึ้นเป็น ดิบิเชอร์ไหม ผมไม่รู้ว่าตานี้จะออกอะไรเกมมันทรงไม่ค่อยดี <laughs> มีใครอยู่กับแวนตรงกลางไหมนะ ไม่เห็นเพนนะ โห โอ้โหไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่างนี้ไปแล้ว เล่นกันจังหวะแปลกๆแล้ว <laughs> มันก็เขาก็ยืนออกกันดีนะต้องเคลียร์ creep เพื่อนต้องเคลียร์ creep แค่เคลียร์ creep ผมยืนได้อยู่แต่รบกวนยิง creep ให้หน่อยได้ไหมใครก็ได้ยิงไกลยิงให้หน่อย ไม่ <laughs> ไหวแล้ว โอ้โห ออก damage อีกชิ้นหนึ่งดีกว่า โอมิอาร์มเนาะโอมิอาร์มก็ได้ ดาบแดงผมว่ามันจะ late เกินไป โอมิอาร์มเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะขึ้น เดี๋ยวขอดูก่อนนะไม่ขึ้นล็อกชิลผมก็จะขึ้นดีบิเชอร์เพราะว่าผมต้องตัวผมต้องหนาพอตาเนี้ย
This is not what I want.
เพื่อนตามไม่ทันว่ะ ป่าเราไม่ตัวที่ อะ ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน บอกเพื่อนก่อน อันนี้เมย์ยังบอบอมเพื่อนแต่ก่อนเพื่อนแต่ก่อน
Uncultured brutes, all of them.
แล้วทำไมเขาจะเอาอะไรตรงกลางวะเนี่ยตอนนี้ เรียบร้อย เกียวเวฟก็ยังดีนะ ไปล่าต่อแล้ว ไม่ต้องมาล่ากันก็ได้ไปบนกันบ้าง
Impasto!
แหวนมันรวมไปตรงนี้แหวนไปเล่นกับเพื่อน ผมมาเคลียร์เลนให้
ศัตรูเรียก
เออ โอ้เขาจะเอากลางให้ได้วะ
All of them.
ผมว่าผมต้องไปแยกดันแต่พอแยกดันแล้วไฟมันแพ้ ว่าเพนมันบินปิ้วมาก็ถึงแล้วนั่นไง เนี่ยเห็นไหมพอผมจะแยกดันปุ๊บเดี๋ยวมันจะเริ่มมีปัญหาแล้ว ใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน save เลย save เลย save มี save save อยู่ไร save อยู่ไร ฮู้ฮู้ฮู้ ทุบทุบข้างหลังตายฮะ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเดิมไม่ออกโอ้ เอ้ยเอ้ย สวยครับต้นไม้ เฮ้ย ตบเทวเฮ้ย สวยสวยโอ้ยเหนื่อยอ่ะ โอ้ยไม่ไหวเราจะดาว เคลลี่เราตายเหรอเมื่อกี้ ต้นไม้เล่นดีนะต้นผมว่าต้นไม้เซตไฟดีมากเลย ยอมใจเลยแวนแวนแวนช่วยต้นไม้แวนแวนแวนซอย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 สวยสวยแวน สองตัวนั้นนายไหวเพื่อน สตันมัน ต้นไม้เล่นดีนะต้นไม้เล่นดีต้นไม้เซตไฟสวยมากเลยแบบผมไม่มีอันติเข้าไง แต่ก็ต้องเข้าอ่ะโอ้โหเพื่อนเขาเปิดให้เพื่อนเขาอุตส่าห์เซตไฟให้แล้วไม่ตามเขาเลย ตอนนี้ทีมเราตัวมันตามไม่ค่อยทันอ่ะป่ามันเป็นซานิสด้วยเนาะ จริงๆเพื่อนไม่ได้เล่นแย่หรอกแต่มันเป็นด้วยเอฟเฟกต์ของตัวละครแหละ ถ้าป่าเป็นแบบนาคอตหรือเป็นชูก้าเป็นลิงเนี่ยผมว่าน่าจะยังพอทันอยู่นะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราต้อง ใจเย็นใจเย็น โอ้โห โอ้เพื่อนไม่ไหวแล้ว เราทำดีที่สุดแล้ว โอ้อยากป่าเทลมันซอยนอกป้อมก็แรงนะเนี่ย เอ้ยโอ้แต่เครื่องร้อนมากเลยตอนนี้120เฟรมกับการปรับสุดทุกอย่าง <laughs> เดี๋ยวน่าจะใกล้เฟรมก็น่าจะใกล้ร่วง โอมิอาร์ม ยังไม่ได้เลย อุ้ย เดี๋ยวผมว่าผมรอเล่นพร้อมต้นไม้ดีกว่า ยอมไปก่อนได้เพื่อนยอมไปก่อนได้เพื่อน นิดเดียวเอง เนี่ยถ้ามีต้นไม้มีอิลูเมียต้นไม้ เซตไฟอิลูเมียอติลงหัวบึ้ม โอ้ย โอ้ยมันเชี่ยวอ่ะ ทำไมเพื่อนไม่ค่อยมี damage กันเลยฮะเรียบร้อยแบงกู เห็นไหมผมเดินมาที่หลังซานิสแล้วผมยังถึงตัว อะไรนะ อะไรวะเฮ้ยสวยเพื่อน เฮ้ยเฮ้ยไม่ได้ไม่ดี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 แล้วโอ้โห มันโผล่มาจากไหนเนี่ย <laughs> ตอนแรกผมจะขึ้นเป็นของ กันเนาะไม่ล็อกชิลก็ดีบิเชอร์ใช่ไหม แต่ผมว่าตานี้ ไม่ดีแล้วผมว่าผมต้องมี damage แล้ว ผมว่าผมออกดาบแดงเลย ตอนนี้ผมต้องรำสุดรำให้สุด เอา damage กายภาพผมว่าก็จะมีแค่เทลอะไร late game ที่เขาจะซอยเรา dark จะเกิดแล้วนะเพื่อน แต่ป่าเรายังอยู่บนอยู่เลย ตานี้ไม่ค่อยได้ทำเลนนะคือพอทำเลนแล้วบวกมันก็จะแพ้อ่ะ แต่เดี๋ยวต้อง speed ล่างขึ้นไปผมต้อง speed ล่างขึ้นไป dark เกิดแล้วเพื่อน dark เกิดแล้วเพื่อน โอ้โห โอ้ย โอ้เมื่อกี้ถ้าเกิดมันเงียบเพื่อนก็ไม่สงสัยเมื่อกี้เก่งผมโคตรเก่งเลยจังหวะเมื่อกี้โอ้โห โอ้เลยเงียบไปแป๊บเดียวโอ้เก่งจริง <laughs> จังหวะเมื่อกี้โอ้โห เราเสียดายนะแต่ตอนนี้เขาแยกไปบนนะ ก็โอเคนะเพราะว่าทางทีมเขาก็ไม่ได้โฟกัสซานิสหรือกลับไปหาซานิสเนาะเขาเลือกที่จะเปิด dark กัน ซานิสก็เลยดันฟรีผมก็เลยต้องเลือกที่จะเข้าเพราะอิลูเมียเขา ulti ลงแล้วนะผมก็เลือกที่จะเปิดเลยเปิด fight เลย ถึง fight เมื่อกี้เหมือนเกือบจะเสียเปรียบนะเดี๋ยวจังหวะ cooldown เราเริ่มพอแล้วไงพอ cooldown เราเริ่มพอเราได้ลำแล้ว สำหรับ Yan ออฟเลนก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนเรื่องของหรือไอเทมเนี่ยเพื่อนๆก็ปรับตามหน้ารูปแบบเอ้ยหน้ารูปเกมนะว่าจะปรับหรือออกอะไรกันนะผมก็มาออกหน้าเกมเนาะว่าตอนนี้ตานี้เราโดนอย่างนี้เยอะโดนนี้เยอะหรือว่าอะไรเงี้ยเพื่อนๆก็ไปเลือกปรับแต่งกันเองนะสำหรับไอเทมส่วนพลังแฝงผมก็เปิดให้ดูไปแล้วนะครับ ส่วน rune เป็น rune เจาะร้อยห้อยคิ rate 2 เม็ด เอาละครับถ้าหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับกระทืบไลค์กระทืบกระทืบกระทืบ วันนี้ไปแล้ว see you.